คล้องบ่วงบาดโค นี่เป็นภาพที่เราเห็นบ่อยในหนังคาวบอยเลยนะคะ วันนี้สถานที่จำกัดสักนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าคิริสด้วยนะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นสัตว์ตัวโตต้องการพื้นที่กว้างกว่านี้นะคะคาวบอยเตรียมแล้วค่ะนี่คือท่าเตรียมเหมือนดูหนังคาวบอยเลยตอนนี้นะคะ ขึ้นบ่วงค่ะ การเหวี่ยงแบบนี้เพื่อเพิ่มความแรงและเร็ว ก่อนจะขว้างไปยังเป้าหมาย นี่คือการทำงานที่ต้องสอดประสานกันให้ได้ระหว่างคาวบอยและม้า แต่เกิดปัญหาที่อะคิริสนะคะ มีหยุดและคาวบอยตัดสินใจปล่อยบ่วง นี่เลยสำเร็จค่ะ นี่ทำให้เห็นสถานการณ์จริงเลยนะคะว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ม้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยคาวบอยต้องตัดสินใจนะคะ การคล้องโคแบบนี้ประโยชน์เพื่อคัดแยกโคที่ต้องการออกไปจากฝูง เพื่อนำโคไปทำการรักษาเมื่อเจ็บป่วย หรือตีตราสัญลักษณ์แสดงความเป็นเจ้าของโคกันต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาอีกสักครั้งค่ะ เอาล่ะนอกจากการใช้งานม้าของคาวบอยแล้วทุกท่าน